คลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเกรียนสตรีมเมอร์สาวนะครับแต่คลิปนี้เนี่ยเรามาเกรียนสตรีมเมอร์ชายครับ เฮ้ยอย่าเบียดเพื่อนอย่าเบียดโอ้โหพอดีเลย <laughs> พ่อหนุ่มหน้ามนกูแตกแล้ว
โอ้ระเบิดอีกโอ้ ใครอีกวะเนี่ยพ่อหนุ่มหน้ามนเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่ตายเดี๋ยวโอ้ใครวะเนี่ย โอ้โหไอ้
ผมอยู่ใน PB กล้าหาญนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมก็มี item code มาแจกกันด้วยนะครับผมก็แน่นอนว่าสามารถเติมได้ทั้งผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ไปคัดลอกโค้ดแล้วก็ไปเติมมันได้เลยเนาะ รอบนี้เนี่ยเรามาเกรียนสตรีมเมอร์ชายนะผมเราไม่ได้มาเกรียนสตรีมเมอร์หญิงก่อนอื่นเลยก็ฝากช่องน้องเขาด้วยละกันนะผมไปดูกันได้นะผมคือน้องเขาก็ stream ทุกวันนะก็ไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะฝากกันด้วยละกันนะผมไหนๆก็มาเกรียนทั้งทีแล้วก็หลายคนก็จะได้รู้จักเขานะเขา stream ทุกวันนะเขาน้องเป็นคนที่ขยันถ้าเกิดว่าใครอยากไปเล่นกับน้องเขานะผมก็ไปเล่น PB กล้าหาญได้เลยนะผมน้องเขาแม่นหัวมากๆเลยนะผมนี่ค่อนข้างที่จะเกรียนลำบากนะผมแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า RPG เนี่ยผมเล่นมาคือเกรียนมา2คลิปแล้วก็ยังเล่นไม่เป็นโอเคครับผมเรามาเกรียนน้องเขาแล้วก็โฟกัสแค่น้องเขาอย่างเดียวนะต้องบอกได้คำเดียวว่าฮามากๆครับผมเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ เราต้องฟอร์มก่อน deathmatch ได้ไหมครับพี่ผมอยากเล่นด้วย คือผมเป็นคนที่ถนัด deathmatch ไงแล้วก็ผมคิดว่าการเกรียน deathmatch มันน่าจะโอเคกว่านะ <laughs> พิมพ์เมน อ่านไว้อ่านไว้อ่านไว้
Deathmatch ไหมครับพี่ผมอยากเล่นด้วย deathmatch เพิ่งเล่นไปอะครับ
โอ้ยตาดูไม่ได้เหรอ
มา deathmatch ลักตา deathmatch ลักตาหนึ่งมา
เฮ้ย deathmatch ตักตาเฮ้ย deathmatch ตักตาเอ้ยเอาเว้ยอุ้ย deathmatch ด่าน supply base ด้วย อุ้ยแย่นะแบบเนี้ยผมแย่นะ
ด้วยมาเข้ามาครับผมมาใครจะเล่นด้วยเข้ามาเลยครับ
ใครจะเล่นด้วยก็มาเอาเว้ยเอาเว้ยมาเดี๋ยวก็เล่นปืนกลไปสักพักนึงแล้วกันแบบ ยังไงเล่นเนียนๆไปก่อนนะผมก็เล่นปืนกลไม่เก่งหรอกแต่ก็พยายามเล่นแล้วกัน อุ้ยมาแล้วเอาเลยยิงหัวกูแล้ว <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยโหแม่นนะแม่นนะ แม่นมากเลยอ่ะ จัดไปไว้รุ่นจัดไป เอาวะได้คืนได้คืน <laughs> เล่นเล่นเป็นเนียนๆก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราจะ RPG เลยก็คงไม่ได้ ตอนนี้คนเยอะยังไม่เยอะเลยอ่ะหาRPG ก่อนเด้อ <laughs> มาเลย RPG RPG มารอบนี้แหละผม น่าจะตายอีกรอบนึงก่อนเนาะเดี๋ยวต้องตายอีกรอบก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาได้
โอ้มีอีกลูกอีก ลืมปิดระเบิดทุก
ระเบิดเฉยเลยอะไรเนี่ย <laughs> ระเบิดเฉยเลย เดี๋ยวตายก่อนต้องตายก่อนต้องตายก่อนเดี๋ยวเขาเล่นก่อนแล้วกันนะ อุ้ยเอาวะโดนหัวอย่างเดียวเลยห้องนี้มันปิดหน้ากากนี่ว่ามึงสังเกตมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มีขับ เย้ ไม่ได้เขาแม่นหัวนะเขียนยากนะเอาจริงๆอ่ะ เสืออีกแล้วเสืออีกแล้วเสืออีกแล้ว ก็อย่างว่าแหละนะผมมาทำคลิปแกล้งคนที่หลังไงจริงๆคนดูขอไว้นานมากแล้วล่ะ ขอไว้ประมาณครึ่งปีแล้วเนี่ยกูเพิ่งทำ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ RPG ไม่ได้เล่นนาน หาเจ้าตัวไม่เจอเลยว่าเจ้าตัวอยู่ไหนเนี่ย เรียบร้อย เฮ้ยผมเอามีดผิดมาว่ะมันต้องเอามีดไอ้นี่นี่บางตอนี่ ไปวิ่งเหลาเลยกูอะ <laughs> วิ่งเหลาเลยกูอะ เดี๋ยวว่าเนี่ยเจ้าตัวเลย <laughs> วิ่งเหลาเลยกูอะ วิ่งเหลาเลย <laughs> วิ่งเหลาเลยเฮ้ยเจ้าตัวไปไหนวะ ฮะพนมหน้ามนตามหาพนมหน้ามน เสียปะเนี่ย กูพิตาเว้ย ตามหาพนมหน้ามนพนมหน้ามนไปไหนวะพนมหน้ามน พนมหน้ามนตามหาพนมหน้ามน <laughs> พนมหน้ามนไหนไปไหนเนี่ย
เฮ้ยยิงไม่ตายด้วยไอสัตว์ ยิงไม่ตายด้วย
ใครวะ ใครวะ ชิบหาย ได้
เฮ้ยยิงไม่ตายเดี๋ยวโอ้ใครวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยโหยิงไม่โดน RPG แม่ง เล่นบ่อยๆไงผมเลยยิงพลาดมากเลยถ้าเล่นบ่อยๆก็คงจะดี จะเอาไอ้นั่นซะหน่อย พอหนุ่มหน้ามนพอหนุ่มหน้ามนอยู่ไหนเนี่ย ตามหาพอหนุ่มหน้ามนก่อนหาพอหนุ่มหน้ามนก่อนอะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยกูเกรียนยับเลยเว้ย พ่อหนุ่มหน้ามนเอาไม่ใช่ดีกว่า พ่อหนุ่มหน้ามนกูเล่นตัวไหนวะเนี่ย จำตัวละครเขาเล่นไม่ได้นะครับ แมทคิวแมทคิว โอ้ยหัวแตกอย่างเดียว
เอ้ยยัดแม่โอ้โหดูดิถือบาร์โอ้โหกูได้ยิงมันไว้เนี่ยไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว นี่ปิดไปเลยปิดไปเลยกูปิดไปเนี่ยไม่ได้ปิดนี่หว่า <laughs> กูโดนเตะมาเนี่ย ออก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 ไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ <laughs> เปลี่ยนชื่อไป
ใครวะไอ้เหี้ย ใครวะ ใครเนี่ย ไปเลย หายไปเลย
มาแล้ว มาแล้วกูมาแล้วแต่วางด่านมาระเบิดเนี่ยผมว่าผมค่อนข้างที่จะเล่นยากอะผมว่าผมต้องโดนลั่นหัวแบบแตกโง่ๆดูจากทรงแล้วอะ เฮ้ยอย่าเบียดเพื่อนอย่าเบียดโอ้โหพอดีเลย <laughs> พอหนุ่มหน้ามนกูแตกแล้ว
โอ้ระเบิดอีกโอ้ ใครอีกวะเนี่ยพ่อหนุ่มหน้ามนเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคสบายใจแล้วภารกิจ <laughs> เสร็จสิ้น <laughs> ใช่ปะไม่ใช่หรอ หรือว่าไม่ใช่วะไม่น่าจะใช่ละ ชื่อเหมือนกัน เนี่ยแหละยิงแม่งทั้งคู่เลยอะ <laughs> นี่พีชีพไปเลยพีชีพไปเลยเดี๋ยวนั่งรอมุมนี้แล้วกันนะครับโหเมื่อกี้แม่งมุมสามแยกโผล่มากูไม่ปลอดภัยเลยเอา ชิบหายแล้วพ่อหนุ่มหน้ามนกูแตกแล้วโอ้โห จบกันกูจะเล่นกับพ่อหนุ่มหน้ามนกูตั้งหน่อย พ่อหนุ่มหน้ามนกูหลุดอ่ะโอ้จบแล้ว กูควรจะเล่นต่อเดี๋ยวไหมเนี่ยพ่อหนุ่มหน้ามนกูหลุดเนี่ย เสียวเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยพนมเฮ้ยอย่าบังดิเอ้า ไปแล้ว ต้องรีบจบแล้วเพื่อนให้เขาชนะเลยไหมจะได้จบไวๆพนมหน้ามนต์กูไม่อยู่ด้วยกูไม่อยากจะเกรียนเลยเนี่ย <laughs> พนมหน้ามนต์โอ้พนมหน้ามนต์ <laughs> โอ้พนมหน้ามนต์ไม่อยู่ด้วยกูไม่อยากเล่นเลยหมดกำลังใจเล่นเลยโอ้ เอ้ยกูแตก
ที่เขาเกรียนพี่เจมส์ลาฟาคนรวยก็ขอ โอ้ยนั่นคนดังกับคนดังเขาไม่
Red team win.
คืออย่างงงอ่ะไอสัตว์เอา RPG ยิงกูอ่ะไอเหี้ยกูเอ๋อเลยอ่ะ หน้ากูตึงเลยไอ้เหี้ยมาจากไหนวะไม่เคยเจอ RPG โดนหัวครั้งแรก
หน้าตึง
เสืออย่างนี้เลยแคปชั่นพี่เสืออะไรนะแคปชั่นพี่เสืออะไรนะเงาอยาก
ไปไปไป อันนี้เน่โอ้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอา แบบนี้ไม่หนุก
Double kill.
เฮ้ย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 โอ้ยหัวแตกดีแล้วตายตายมันต้องตายเนียนๆเว้ยมันไม่งั้นจะรู้ว่าเกาะ90พนมหน้ามน ตามหาพนมหน้ามนครับพนมหน้ามนเราหายไปเลยนะ
Triple kill.
เอ้ยชิบหายละจะตายจะตาย เฮ้ยพนมหน้ามนกูไม่ได้วะโอ้พนมหน้ามนเล่นสไนเว้ย <laughs> พนมหน้ามนกูต้องเดี๋ยวต้องไปให้ได้ละ ต้องไปยิงพนมหน้ามนได้ละ เฮ้ยพนมหน้ามนกูเล่น sniper จริงด้วยดีเอาไม่ใช่ว่ะเอ้า อ๋อเมื่อกี้พนมหน้ามนเหลาผมเว้ย
มึงเอาสไนมา เอ้ยเอา
เฮ้ยตัวละครตัวไหนกันแน่กูงงแดกหมดแล้วเนี่ย อ้าว หนีเลยค่ะหนูหนีเลยค่ะ
โดนเหลา
โอ้ยโอ้โหนี่ไงเจอแล้วโอ้โหเพิ่งจะเจอ โอ้โหตัวกระพริบ พนมหน้ามนกูมาในการตัวกระพริบเลย เอ้ยกูแทงใครวะเนี่ยโอ้โหแทงคนชื่อเหมือนอีกจบเลยภารกิจกู
Headshot.
พ่อหนุ่มหน้ามนนะพ่อหนุ่มหน้ามน นี่แน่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  ไหนใช่พ่อหนุ่มหน้ามนเปล่า นี่แน่ เฮ้ยโดนเหลาด้วย เร็วมาดิมาดิ โอ้โหกูชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วยิงใครไม่โดนเนี่ยเมื่อกี้ชิบหายแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โหยิงไม่โดนเลยวะ RPG มันต้องกะยิงยังไงวะ นี่แน่ มาแล้วมาแย่วมาแย่วอันเท่านี้
เฮ้ย โอ้ใครอีกวะเฮ้ย
มาเยี่ยว มาเยี่ยวเยี่ยวก้มก้มมาได้ไง เมื่อกี้มันค่อนข้างที่จะเกรียนยากสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าได้จิ้มสักทีก็โอเคละ อุ้ยเอาวะมาถึงเล่นหัวกูเลยเว้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วไอสัตว์อย่าบอกว่ามาดิมันซ้ายมันอยู่ซ้ายพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายโอ้
อุ้ยเอาวะอุ้ยเอาวะหัวแตกเอ้ยหยิบ RPG ไม่ได้
เฮ้ยเอาแล้วพี่เอิร์ธมันเปิดเกาะ90แล้วทำไมหรอเกาะ90หรอทำไมหรอ
เต็มจอ โอ้โหเต็มจอกูด้วย
ไม่รู้โอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้เพื่อนเก็บ RPG ไหม อยากได้เหรอไม่ได้กูจะไม่ให้ โอ้ไม่ใช่ว่ะ เขาเล่นมุมไหนบ้างวะเนี่ย โอ้โหพ่อหนุ่มหน้ามนกูโดน RPG พ่อหนุ่มหน้ามนกูโดน RPG ด้วย นี่ เอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว นี่เน่เมื่อกี้เฮดเกียร์ผมเด้งเกือบโดนเหลา
โอ้อีกแล้ว มาดิมาดิโอ้โห
อยากเล่นลูกซองกันเลยปะ ห้องนี้มันเป็นห้องปืนกลเนี่ย โอ้โหแม่ง RPG ฝั่งตรงข้ามก็มาปะ RPG กูโดนเก็บไปนี่เอง ไม่ใช่อ่ะโอ้ชื่อเขาคล้ายกันมากเลยอ่ะ เฮ้ยชิบหายแล้ว อันเนี้ยอันเนี้ย
ล็อกขาดแม่งครับ
โอ้โห มาดิ กูเหลา กูเหลา โอ้ เหลาแม่งดิเฮียพี่เอิร์ธ
ต้องก้มอย่างเดียวว่ะต้องก้มอย่างเดียวเว้ยกันโดนยิงหัวแตก <laughs> ต้องก้มอย่างเดียวเว้ย นี่แน่พหนุ่มหน้ามนเหรอคนเอ้ย เฮ้ย
โอ้โห อีกแล้ว มุมเดิมเลยพี่เอิร์ธ
เฮ้ยต่อไปก็ปืนไม่มีปืนชิบหายแล้วปืนหมด กูขำกูเล่นไม่ออกเฮ้ยปืนไม่มีปืน เออมาละปืนมาแต่กูว่าแตกแล้วเนี่ย เฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วอันนี้ตาม อย่าตามมาเลย อันนี้จะเหลา อย่าเลยทีมงานผมมันอยู่เยอะมากตอนนี้โอ้โหพหนุ่มหน้ามนกูตายแล้วมั้งน่ะ อุ้ยพหนุ่มหน้ามนไปไหนอะพหนุ่มหน้ามนโอ้ตามหาแต่พหนุ่มหน้ามนคนเดียวเลย พหนุ่มหน้ามนเอาไม่ใช่ไหมไม่ใช่ดีกว่าไอ้แม่งตัวละครแม่งซ้ำกัน ไหนวะ ปืนก็เก็บไม่ได้โอ้ยแตกแล้วกัน รอครับรอฮะแน่ แม่งรู้แล้วมั้งว่ากูอยู่เนี้ย เฮ้ยพหนุ่มหน้ามนจะมาเหล่ากูเนี่ย
โอ้ยเจอแล้วพี่เอิร์ธโอ้ยเฮียล่ะลูกเทพจงเจริญนี่ไข่วะไอ้สัตว์
แสดงว่ารู้แน่นอนเลยว่าการเหลาหัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากกว่าการยิงแล้วมั้งเนี่ย นี่แน่นี่แน่ หน้าหลังไม่มี อยู่นู่นอยู่นู่นเขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่น โห RPG แม่งทำไมมันเฉขึ้นบนวะน่ะ นี่แน่กูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้ว นี่แน่ยิงแล้วกูยิงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งสาดมาเป็นสายฝนเลย อืม อืม
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่อยากให้กูเจอมึงนะไอ้สัตว์
คือมันได้เกียนแค่อย่างเดียวไงท่านผู้ชมแบบว่ามันเป็นห้องกดแข่งอะครับโป่งก็ไม่มีให้เกียน แล้วก็ลูกซองก็เล่นไม่ได้ ใครวะด้วย อยากเล่นลูกซองเอ้าโดนเหลาโอ้โหเอาว่ะเฮ้ยมันเอาว่ะ
มันอยู่ เอ้ยพี่เอิร์ธหัวแตกโอ้โหเหลาได้แล้ว กูเหลาได้แล้วครับก็มาดิครับ
ระวังกันด้วยเพื่อนๆเกมจะจบแล้ว น่าจะแพ้แล้วล่ะ โอเคจบสักที <laughs> ไม่ใช่หรอกแม่งผมเริ่มเล่นไม่ไหวแล้วสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เต้เกมเมอร์เอ้ย
พี่เต้
พี่ตาไปเกมพี่เต้เกมเมอร์พี่เต้เกมเมอร์เฉย เอ้ยหรือว่าพี่ตาวะ
มาเกียร์ขนาดเนี้ย
เอ้ยพี่ตานี่หว่าอันเท่านี้อ่ะอันเท่านี้ที่แกบอกว่าแกอยากเล่นลูกซองอ่ะเออตาสองควงนี่หว่า ผมไปเกียร์เองแหละขอโทษด้วยนะเฮ้ยก็รู้อยู่
ก็รู้อยู่
ตอนแรกคิดว่าพี่เสือโอ้พี่ตานี่เอง
โอเค